หั่นละอยู่แจนั่น มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาลงหนองน้อยค่ะ หว่านแหพุ้นละจ้ะ ทดสอบเบิ่งก่อนปีใหม่มันสิเป็นจั่งใด สิได้น้อยหรือสิได้หลายปานใด บ่ได้ลงงมเด้อจ้า แต่ว่าใส่แหห่าวเอาค่ะพี่น้อง พู้น ผู้ดึงเสือกอยู่ทางหลังพุ้น พุ้นอะ กำลังจิตกำลังใจ มีฮอดสี่ขา เอาคืนว่างหันได้กบพร้อมจ้ะพี่น้อง กำลังใจ มาเป็นกำลังใจค่ะ นั่งเว้าแวะๆ อยู่นี่ละจ้า ปลาบ่อนหลายปาน ฮะ มันเลิกอยู่อะ ฮะ อิหยังก็ เมาหยัง เมาแดดติจ้า มาเด้อจ้า หาอยู่หากินแลงนี่จ้า บรรยากาศหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง ฮะ เอาอีกแล้ว ตั๋วแต่กันว่าไผจาดจาด บัดถ้าเอาขึ้นเพิ่นจักอีหยังติ อีพี่น้อง หมอหนึ่งก็นั่งเจ้าคอฝาอันนี้อยู่พุ้น เส อุ้ย คันเบิ่งน้ำนี่เป็นตาถืกหลายเนาะ เอ้า หมานแท้ๆ หมานแท้ๆ ละบาดนี่ เอา เอา คือแล้ว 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 เอาขึ้น
ออกก็ได้ อย่าไปคุมมัน
ออกได้
อ๋อ มันออกแต่ปานนั่นก็ โอ๊ย
เอา เอา
มันพากันลงมาได้ เอา กันน้องมัน คุณ
เอา ลูกเจี๊ยบก็มา ไปเอาลูกเนี่ย
มนรอด มนรอด
ไปที่ไหนยังไป
ได้เบิ่งนี่
นั่น ไปเอามันไป
มันซ้ำหม้อ
อ๋อ พี่น้อง โอ้
จักแม่นยังบาด
มีแต่ปลาตองหลาย นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เก็บปลานำกันจ้า เออ โซกันอยู่พุ้นล่ะ
แหน้ำมันพุ้นล่ะ แหน้ำมัน
มาป้อง
มันก็บ่ย่างได้เดี๋ยวนี้
มันห่างโพด
โด เหยียบตีนเด้ ห้ามสวบดากกูนะ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บปลานำกันค่ะ ลองเบิ่งปีใหม่เป็นตาได้กิน ย้อนอยู่บ่เนี่ย อุ้ย พ่อมันสิไป นั่นตกหนองอีกคือเก่า บ่ได้มีมือจับนำใด
บ่ได้มาปล่อย
แต่ตอนนี้มันยังอยู่นะ
บ่ได้มาปล่อยก็จน
<laughs>
นี่เนาะ
ตัวน้อยๆ ก็สมากาถือก เบิ่งแน่แหห่างปานนี้ พุ้น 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 อยู่ตีนมันพุ้น ปลาอีหยัง นั่นล่ะ ปลาเนี่ย
บ่ มันบ่แม่น ขนาดน้ำบกแล้ว มันยังมีมาถืก โอ้ มันยังมีมาอยู่ในหนองบ่ผิด
หมานอยู่เด้อจ้า นี่ ตึกหลายบาทเอาจ้า เพราะว่าแหห่างแฮง โดมึงอย่าสวบดากกูเด้ พี่น้อง นี่ค่ะ ย่านตัวนี้มันจวบตูด <laughs> อันด่างมาจนสวบเด้อเพิ่นสิว่า เอา นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา
หว่านลงมา
หว่านลงไป
เหย้า เหย้ากันหว่าน เจ้าว่าเราเคยหว่านแหอยู่บ่นะ ฮะ มาแม่ลูก พุ่น คนน้อยๆ ย่างมาพุ่นพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง หาอยู่หากินนำกันจ้า